โอเค สวัสดีครับผมพวกผมครับ TONKLA GAMER นะผมซึ่งวันนี้ก็อยู่กันในเกม Point Blank Thailand นะผมซึ่งเราจะมาทำการรีวิวหน้ากากใหม่กันนะผมระหว่างหน้ากากใหม่กับหน้ากาก PBIC อ่ะหน้ากากใหม่จะเป็นหน้ากากตัวนี้นะผมไอ Renegade นะผมกับ PBIC 2013 นะผม นี่ PBIC 2013 แล้วก็ Renegade ผมได้ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว1วัน โอเคผมเรามาดูค่า status ของหน้ากากของตัวนี้กันก่อนนะผมซึ่งของ PBIC เนี่ยมันจะมีการบวก defense ก็คือป้องกันนะผมอยู่ที่ 10 นะแล้วก็ damage เพิ่มขึ้นมา 3 นะผมอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ Renegade กันนะผม Renegade เนี่ย จะบวก damage เข้ามาถึง 5 เลยนะผมแล้วก็ defense เข้ามาถึง 10 นะผมซึ่งก็เยอะกว่า ซึ่งก็ damage เนี่ยเยอะกว่า PBIC นะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของความแตกต่างระหว่างเป้า 2 ตัวนี้กันนะผม เดี๋ยวเราลองเข้าเกมไปดูกันนะผมอ่ะลืมบอกไปผมวันนี้ก็มีผู้ช่วยมาช่วยกัน3คนนะผมซึ่งก็คือคุณโมคุณคิวและคุณเติ้ลนะผม อ่ะกดเลยครับ
Left your channel.
อ่ะโอเคผมตอนนี้ก็คือผมใส่หน้ากาก Renegade อยู่นะผมซึ่งเนี่ยก็คือเป้าของหน้ากาก Renegade เลยเนี่ยเป้าจะอยู่แบบนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้ากาก PBIC กันว่าเป้าจะอยู่ขนาดไหนนะผม โอเคผมส่วนนี้ก็คือเป้าของหน้ากาก PBIC นะผมซึ่งก็ที่แน่นอนครับผมคือหน้ากาก PBIC เนี่ยเป้าเล็กกว่าครับผมเป้าเล็กกว่าตัวเมื่อกี้ เห็นไหมสังเกตนี่คือรูปเปรียบเทียบนะผมผมเปรียบเทียบไปดู2ภาพนี้เลยเห็นไหม เนี่ยฝั่งซ้ายจะเป็นของหน้ากาก Renegade นะผมของขวาก็คือหน้ากากของ PBIC ซึ่งผลอย่างชัดเจนนะผมคือ PBIC เนี่ยเล็กกว่านะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในค่า status ส่วนอื่นกันครับผม โอเคผมเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันนะระหว่างหน้ากาก PBIC แล้วก็หน้ากาก Renegade นะผมซึ่งจะมีค่าความอึดเท่ากันไหมนะเพราะว่าใน status มันเขียนว่าเท่ากัน10เหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเท่ากันหรือเปล่าซึ่งตอนนี้ผมได้ใส่อันนี้อยู่นะไอ หน้ากาก PBIC นะผมซึ่งไม่มีผลอะไรอยู่แล้วแต่การต่อการวัดความอึดนะ โอเคเดี๋ยวเราวัดความอึดกันทีละคนเลย เข้ามาทีละคนครับผมเราจะยิงที่จุดเดิมนะครับไม่เปลี่ยนเป้าไปไหนครับ ตรงนี้นะผม1 2 3เท่าไหร่ครับ
99เหมือนเดิม
99นะครับ เฮ้ย
99
แม่ง2นัดเลยรัวไปเมื่อกี้99ใช่ปะ
99
โอเคเหลือ99นะครับผมซึ่งก็แน่นอนว่าค่าความอึดเนี่ยเท่ากันนะผมคือความถึกของเราเท่ากันโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของความแรงกันบ้างดีกว่านะผมว่าระหว่างหน้ากากเนี่ย Renegade กับ PBIC เนี่ยจะมีความแรงเท่ากันไหมอ่ะโอเคผมจากที่ผมได้ทดลองในค่าความอึดไปแล้วเมื่อกี้ก็คือความอึดเนี่ยมีความอึดเท่ากันนะผม2หน้ากากนี้ระหว่าง PBIC กับ Renegade นะผมทีนี้เรามาดูในส่วนความแรงบ้างดีกว่านะผมซึ่งก็2คนนี้ได้ใส่หน้ากาก คนละหน้ากากกันนะผมซึ่งฝั่งน้ำเงินเนี่ยได้ใส่หน้ากาก PBIC และฝั่งผมเนี่ยได้ใส่หน้ากาก Renegade นะผมซึ่งก็ปืนชิ้นเดียวกันฉายาเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวผมจะลองยิงเข้าไปตรงหน้าอกนัดหนึ่งนะผม เหลืออะไรครับ
101 101
เหลือ100นะผมอ่ะเดี๋ยวผมให้เขาลองยิงผมกลับมา เหลือ101นะผม ก็คือเนี่ยสรุปได้ว่าคือ ยังไม่สรุปดีกว่าเดี๋ยวเรามาลองกันอีกนัดหนึ่ง
เหลือ68พี่
68นะผม เหลือ70นะผมโอเค สรุปได้แล้วเนื่องจาก2นัดที่เราลองยิงไปเนี่ยคือ damage จะห่างกันตรง1นะผมคือเนี่ย Renegade จะมี damage มากกว่าแค่1นะผม แต่ในส่วนของเป้าเนี่ยคือ Renegade จะใหญ่กว่า โอเคทีนี้เราจะมาทดลองในส่วนของความถึกกันดีกว่าเราจะมาลองยิงหน้ากาก PBIC แล้วก็หน้ากาก Renegade 10 ตัวนะผมอย่างละ10 ตัวเราจะมาดูว่าหน้ากากไหนเนี่ยจะป้องกันได้แบบเยอะกว่านะเพื่อไม่เสียเวลาเรามาลองเลยดีกว่ามา จุดเดิมนะผม จุดนี้นะพี่โมกับไอ้ลูกหมูสลับกันมานะ โอเคผมจะใช้ยิงจากจุดนี้นะผมระยะประมาณนี้ระยะเนี่ยจะมีจุดม้าหมดแล้วทีละตัวเลยเราจะยิง PBIC กันก่อนนะผม ไม่สามารถป้องกันได้Renegade นะผม Renegade โอเคตอนนี้ก็คือแตกทั้งสองนะผมPBIC นะผม โอ้โห PBIC เด้งไปหนึ่งแล้วผม โอเคเดี๋ยวดิมึงก็ตายไปเลยสิ โอเคแล้วก็มา Renegade กันต่อนะครับ
โอ้หมวกกูเหมือนไม่กัน
Renegade ไม่เด้งนะผมตอนนี้ PBIC นำอยู่1คะแนนแล้วนะ มาลอง PBIC กันต่อนะผม แตกนะผม เฮ้ย Renegade ได้มา 1แล้วผม1แต้มแล้วนะ
เฮ้ย
โอเคตอนนี้คือ1คะแนนเท่ากันนะผมยิงไป3ตัวแล้วนะครับPBIC แตกนะผมรอบที่4กันละ เฮ้ย Renegade ป้องกันได้อีกแล้วนะผมตอนนี้2แล้วนะ Renegade
เฮ้ยไอซีเอาหน่อยเว้ย
เฮ้ย IC เอาหน่อยเว้ยแต่ก็ไปไหนแล้วตายสิอย่าก้มหน้านะยืนหน้าตรงเหมือนเดิมทีหลัง
หมูต้องตายดิ
อ่ะทีนี้เรามาลอง Renegade กันต่อนะผม ตอนนี้คือ2คะแนนเท่ากันเลยนะ2คะแนนเท่ากันนะผมตอนนี้
กี่ตัวแล้ววะ
5แล้วพี่ เฮ้ย PBIC ป้องกันได้อีกแล้วนะผมตอนนี้3แล้วนะ PBIC Renegade แตกนะผม3-2นะผมตอนนี้
เนอะ
อ่ะเรามาลองยิง PBIC กันต่อนะผม เฮ้ย PBIC 4 ครั้งแล้วนะครับ
มันเด้งดีจังวะ
เฮ้ย Renegade ตามมาติดๆนะผม4-3นะครับตอนเนี้ย
เฮ้ย
ซื้อ4-3นะครับตอนเนี้ย ถือว่าสูสีอยู่นะ2ไอ้หน้ากากเนี่ย อ่ะมาลอง PBIC กันต่อผมในรอบที่7นะครับเฮ้ย5ครั้งแล้วครับ PBIC 5ครั้งแล้วนะครับ 5-3ครับตอนนี้ PBIC ตีออกห่างหมดแล้วครับ โอ้โหถือว่าไม่ธรรมดานะ รอบที่8แล้วนะครับผม อ้าวอันนี้เป็น Renegade นะครับ Renegade นะไม่ใช่ PBC นะ
เด้งนะเด้งนะ
Renegade ตามมาเป็น4นะครับผม4-5นะครับตอนนี้PBC แตกไปนะครับผมตอนนี้4-5 แล้วนะครับ
ตัวสุดท้ายแล้วนะตัวสุดท้ายแล้วนะ
อีกทีเดียว
นี่ก็คือรอบที่10แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองยิง Renegade กันก่อน Renegade ป้องกันได้นะครับ5 นะ
ห้าแล้ว
ตอนนี้ PBC ก็5นะครับซึ่งเรามาดูกันนะว่า
ห้าเท่า
PBC เนี่ย รอบนี้จะเป็นยังไงถ้าเกิด PBC รอบนี้สามารถป้องกันได้คือ PBC เหนือกว่านะแต่ถ้าป้องกันไม่ได้ก็คือแสดงว่าพอๆกันนะผม1
เท่ากัน
2 3อ้าวโอ้ยโอ้ย PBC ป้องกันได้ แม่งเอ้ย โอเคครับผมก็ PBC เนี่ยสามารถเฉือนชนะไปได้อย่างหุดหวิดนะผมในสกอร์ที่6-5นะผมในการทดลองยิงถึง 10 ครั้ง
โอ้โหเด้งด้วยว่ะ
ก็ถือว่าดีอ่ะในค่ารวมๆถือว่าดีนะ ครับผมก็เดี๋ยวผมจะทดลองการใส่หน้ากากไอ Renegade ไปยิงให้ดูนะผม โอเคไปยิงกัน โอเคผมซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในเกมนะเดี๋ยวมาทดลองหน้ากาก Renegade กันนะผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยัดแม่เจอโปรไอ้สัตว์เฮ้ยมันช่างโหดเลย เกมนี้มันช่างทารุณเหลือเกินเฮ้ยแม่งยิงรัวมาใส่กูเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล้า กล้าไม่เอานะกล้ากล้า เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ ไอสัตว์ตกใจอ๋ออยู่ทางซ้ายนะผม อย่ากูมาเอาคืน โอ้โหหน้ากากช่วยชีวิตแล้วครับผม ก็ครับผมจากที่ผมทดลองเล่นมานะก็หน้ากากช่วยชีวิตผมค่อนข้างน้อยมากนะผมก็มีช่วยชีวิตผมแค่ครั้งเดียวคือครั้งสุดท้ายก่อนจบเกมเมื่อกี้นั่นเอง อ่ะโอเคงั้นเราก็ลองไปสรุปกันเลยนะผม อ่ะโอเคนะผมก็สรุปนะตอนนี้มาถึงขั้นตอนการสรุปแล้วก็คือนะค่าความอึดเนี่ยมีค่าเท่ากันนะผมระหว่าง2หน้ากากนี้ PBIC แล้วก็ Renegade ครับส่วนความแรงเนี่ยจะมีการต่างกันที่1นะผมซึ่ง Renegade จะแรงกว่า1นะผม1เท่านั้นนะอ่ะส่วนในส่วนของเป้านะผมก็คือ PBIC เนี่ยเป้าจะเล็กกว่านะผม Renegade เป้าใหญ่กว่านะซึ่งในส่วนนี้ก็คือ PBIC ทำได้ดีกว่า ทีนี้ก็มาส่วนของการป้องกันนะผมคือการป้องกันหน้ากากบินเนี่ยหรือว่าป้องกันหัวแตกเนี่ยก็ PBIC สามารถเฉือนชนะไปได้หุดหวิดนะผมก็คือ6-5นะครับในการทดลองยิง10ครั้งนะก็ถือว่าเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะหน้ากากนี้นะผมว่านะคือแบบเหมือนว่าแบบก็ป้องกันได้ดีอยู่แล้วก็มี damage แรงอยู่ก็ถือว่าใช้ได้ผมแต่เป้าใหญ่ไปหน่อยนะผมซึ่งก็สำหรับทีมแข่งผมคิดว่าเขาคงจะเลือกใช้ PBIC กันต่อไปนะผม จนกว่าจะมีหน้ากากตัวไหนที่จะมาทำหน้าที่เป้าเล็กได้แทนอันนี้นะ โอเคงั้นวันนี้พวกผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe พวกผมด้วยนะวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายเอ้ยเอ้ยเอ้ยหน้ากากป้องกันด้วยเอ้ยเอ้ยเป็นไง